ทำไมมาต่อราคากันแบบนี้ล่ะคะ
แล้วไงอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นของในห้างใครเขาต่อราคากันล่ะคะ เนี่ยของข้างทางเนี่ยใครๆเขาก็ต่อราคากันไม่ใช่หรอ
แหมที่ของในห้างอะทำมาเป็นหน้าบางไม่กล้าต่อที่กับหมูปิ้งแค่ไม้10 บาทมาต่อกันแบบนี้
พ่อค้าหมูปิ้งนี่ไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ละ10 บาทครับ เลือกได้เลยครับ
แล้วปลาดุกล่ะ
ปลาดุกตัวละ30ครับ
นี่แพง วันก่อนนะฉันไปซื้อร้านนู้นน่ะตัวละ20เอง
ร้านพี่ไม่เหมือนร้านคนอื่นนะน้องปลานี่พี่คัดมาอย่างดีเลย ตัวก็ใหญ่ไข่ก็มี ย่างมานี่กรอบหอมไม่เหมือนร้านคนอื่นเลยนะ
อุ้ยมันก็ตัวเท่าๆกันนั่นแหละ
แล้วตกลงจะเอาปลาดุกหรือหมูปิ้งดีครับ
ลดให้ฉันได้ไหมล่ะหมูปิ้งเนี่ยไม้ละ5 บาทส่วนปลาดุกอะตัวละ20
ลดไม่ได้หรอกครับ ถ้าลดให้น้องอ่ะแล้วพี่จะเอากำไรจากที่ไหนล่ะ พี่ต้องเอากำไรไปต่อทุนนะ
อุ้ยแค่นิดนิดหน่อยหน่อยๆเอง
งั้นพ่อค้าคะฉันเอาหมูปิ้งทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ปลาดุกทั้งหมดเลยค่ะ
จริงเหรอครับ รอแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
นี่คุณ
อะไรคะ
ฉันมาก่อนนะมาแย่งกันแบบนี้ได้ยังไงฮะ
มาก่อนแล้วยังไงอ่ะ เมื่อกี้คุณบอกคุณไม่เอาไม่ใช่เหรอคะ
ฉันยังไม่ได้พูดสักคำเลยว่าฉันจะไม่ซื้ออ่ะ
แต่เมื่อกี้ คุณมาต่อราคาหมูปิ้งให้เหลือไม้5 บาทปลาดุกให้เหลือตัว20มันก็เกินไปหรือเปล่าคะแบบเนี้ยพ่อค้าคงขายให้คุณไม่ได้หรอกจริงไหมคะพ่อค้า
จริงครับ
เห็นไหม คุณก็แต่งตัวดีนะคะแล้วของที่คุณซื้อมาก็น่าจะแพงน่าดู ทำไมมาต่อราคากันแบบนี้ล่ะคะ
แล้วไงอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นของในห้างใครเขาต่อราคากันล่ะคะ เนี่ยของข้างทางเนี่ยใครๆเขาก็ต่อราคากันไม่ใช่หรอ
แหมที่ของในห้างอะทำมาเป็นหน้าบางไม่กล้าต่อที่กับหมูปิ้งแค่ไม้10 บาทมาต่อกันแบบนี้น่าเกลียดเกินไปแล้วค่ะคุณ
อุ้ยแล้วฉันก็ไม่ซื้อละเสียอารมณ์
พ่อค้าเรียบร้อยหรือยังคะ
ได้แล้วครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด120ครับ
120นี่ค่ะ
นี่ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ฮัลโหลแก เออ ฉันก็มีเรื่องจะเมาส์เหมือนกัน เมื่อกี้นะฉันไปซื้อของใช่ป่ะแต่ฉันขอต่อราคาแค่นิดเดียวทำเป็นไม่ขายให้ฉัน
คนขับรถคะกลับบ้านค่ะ
ครับ
เออแกแค่นี้ก่อนนะ